สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ SCI นะครับ วันนี้ไอก็พามาบุกป่านะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้ไอก็ไม่ได้มาคนเดียวไอพาเพื่อนมาบุกป่าอีกหนึ่งคนนะครับผมนี่เลยครับผมเพื่อนของผมเองนะครับกับ Ford Ranger คันนี้เลยครับผม Ford Ranger รุ่นนี้นะครับเป็น Ford Ranger 4 ประตูรุ่น XLT นะครับผมตัวนี้ที่ไอพามาบุกป่าด้วยก็จะเป็น เกียร์ออโต้นะครับผมราคาตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 889,000 บาทนะครับผมตัวนี้ มีการแปลงร่างนิดหนึ่งนะครับ แปลงร่างยังไงนะครับผมตัวนี้เลย น้องไอได้แปลงร่างเจ้ากระจังหน้านะครับ ได้เปลี่ยน
Okay.
ตัวกระจังหน้าแล้วก็ใส่เสริมคิ้วนะครับผมเสริมตรงครอบไฟหน้าให้กับ เจ้าตัว Ford Ranger คันนี้เลยครับผมครับผม รุ่นนี้นะครับผมเครื่องเขาจะอยู่ที่ 2.2 นะครับผมหรือเครื่อง 2002 นั่นเองนะครับ 160 แรงม้า รุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ารุ่นนี้สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนเลยนะครับผมเรื่องน้ำท่วมไว้ใจ Ford Ranger คันนี้ได้เลยครับผม ไปด้านข้างนี้ครับ ตัวนี้นะครับผม น้องไอก็ได้เสริม คิ้วนะครับผมด้านข้างให้กับเขานะครับผมคิ้วตัวนี้เป็นคิ้วขนาด 6 นิ้วมีน็อตนะครับแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนแม็กให้กับเขาด้วยนะครับผมแม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับผมเป็นยางแม็กซีดนะครับ ล้อแม็กขอบ 16 นั่นเองนะครับผมก็เพิ่มให้ความดุดันของเขาหน่อยนะครับผมยังไม่พอนะครับผม ก็ได้ติดตั้ง แก้มด้านข้างให้เขานะครับผมก็นี่ครับครอบ ดำด้านให้เขานะครับผมตรงนี้ มาด้านข้างนะครับผม ตัวนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ของที่มาจากโรงงานนี่เลยครับ คิ้วกันศาสตร์ ติดตั้งจากโรงงานของแท้จากโรงงานเลยครับผมแล้วก็ ถ้วยรองมือนะครับก็ได้ติดตั้งเพิ่มให้กับทางลูกค้านะครับผมแล้วก็มีครอบมือจับด้วยนะครับผมแต่รุ่นนี้นะครับบอกเลยมีความพิเศษภายในเลยมีความพิเศษมาก ความพิเศษของเจ้ากระบะ Ranger ตัว XLT นะครับตัวใหม่ปี 2020 นั้นมีความพิเศษยังไงนะครับผมก็หน้าจอ 8 นิ้วนะครับระบบ Sync 3 นะครับที่เป็นระบบเดียวกับ เจ้า Raptor นั่นเองที่ราคาอยู่ที่ 1,699,000 นั่นเองนะครับระบบนี้มีมาแล้วนะครับผม มาดูภายในกันนะครับระบบ Sync 3 มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ระบบ SYNC 3 ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษคือหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ 8 นิ้วทัชสกรีนนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เข้ามาให้ด้วยนะครับผมตัว Apple CarPlay นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วนะครับ ตัวนี้เรารองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความพิเศษตรงพวงมาลัยอีกนะครับผมพวงมาลัยมีความพิเศษตรงที่ว่า พวงมาลัยเป็นแกนไฟฟ้า เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมแล้วมาพร้อม push control ควบคุมความเร็วด้วยนะครับแล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษ ที่บอกเลยว่าตอบโจทย์ได้แน่นอน มีความ ครบเครื่องครบครันกับ เพียงแค่ราคาที่ 889,000 บาทนะครับผม ไปกันต่อนะครับผม น้องอายก็จะพาไปดูด้านท้ายนะครับผม ด้านไฟท้ายอายก็ได้เสริมนี่เลยครับผมครอบไฟท้ายนะครับผมตัวนี้ด้านท้ายมีความพิเศษมากเลยครับผมตัวนี้นะครับผม มีเซ็นเซอร์นะครับให้ถึง 4 จุดนะครับผม แล้วยังไม่พอนะครับผมก็ยังมี ครอบฝาท้ายนะครับให้กับลูกค้ากระบะพันแกร่งคันนี้นะครับผมสามารถรับน้ำหนักได้ 1.3 ตันกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับผมลึกนะครับ ขนได้เยอะ บรรทุกเงินได้เยอะนะครับบรรทุกของก็ดีนะครับผม ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้มีความโดดเด่นของเขาก็คือ สิ่งที่เขาโดดเด่นก็คือรุ่นนี้นะครับผมเป็นระบบเซ็นเซอร์หนึ่งนะครับผมครับผม นี่ครับผม ฝาท้ายของเขานะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมนะครับ เฉพาะฝาท้ายนะครับผม แข็งแกร่งครับผมเลือก Ford นะครับเลือก Ford พิจิตรเพชรนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ก็ยังมีระบบไฟดวงที่ 3 ให้ด้วยนะครับ กับเจ้ากระบะ Ranger XLT คันนี้เลยครับ นี่เลยครับ ไฟดวงที่ 3 ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับผมเวลาเราหาของ ก็จะหาของได้สะดวกสบายด้วยไฟดวงที่ 3 ของเราที่เราแถมให้เลยนะครับผมตัวนี้ติดตั้งจากโรงงานนะครับผมของดีต้อง Ford Ranger นะครับผม ส่งท้ายนะครับกับโปรโมชั่นดีๆ จาก Ford พิจิตรเพชรของเรานะครับผมวันนี้ก็มีโปรโมชั่นใช้เงินรับรถคันนี้นะครับ เพียง 39,000 บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งแบบนี้ให้เลยนะครับผมใช้เงินรับรถ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับผมออกง่ายออกไม่ยาก ถ้าเลือก Ford ต้องเลือก Ford พิจิตรเพชรนะครับ แต่ถ้าเลือกคนดูแลเลือกน้องอายนะครับผม ก็ขอฝากเบอร์โทรนิดนึงนะครับผม 0945258778 อายยินดีให้บริการและคำแนะนำดีๆนะครับผม โทรมาเข้ามาแล้วเยอะนะครับ